เคยสงสัยไหมว่า ต้นไม้ในออฟฟิศสามารถช่วยให้สัตว์เลี้ยงของคุณผ่อนคลายได้อย่างไร มีการวิจัยพบว่า การมีต้นไม้ในบ้านหรือที่ทำงาน สามารถลดระดับความเครียดได้ทั้งมนุษย์และสัตว์เลี้ยง ต้นไม้ช่วยเพิ่มปริมาณออกซิเจนในอากาศ ทำให้อากาศบริสุทธิ์ขึ้น และลดความเครียดจากเสียงรบกวน การศึกษาจากมหาวิทยาลัยวอชิงตัน พบว่าการมีพืชเขียวในสภาพแวดล้อมทำให้ระดับความดันโลหิตลดลงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่งผลดีต่อสัตว์เลี้ยงที่มีความไวต่อสิ่งแวดล้อมเช่นกัน นอกจากนี้ การที่สัตว์เลี้ยงได้เห็นสีเขียวของใบไม้ ยังช่วยให้พวกเขารู้สึกสงบและปลอดภัยมากขึ้น ลองนึกถึงเวลาที่คุณเองเดินเข้าไปในห้องที่มีต้นไม้เขียวขจี คุณรู้สึกสบายใจขึ้นใช่ไหม การมีต้นไม้ในออฟฟิศไม่เพียงแค่ทำให้พื้นที่ดูสวยงามขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีต่อสุขภาพจิตของทั้งคนและสัตว์เลี้ยงอีกด้วย ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะ